นโยบายภูมิบุตรของประเทศมาเลเซีย ครั้งหนึ่งนโยบายนี้เคยถูกคนไทยมองว่า เป็นนโยบายที่ไม่เข้าท่าเอาซะเลย เป็นนโยบายที่เลือกปฏิบัติ ทำไมคนบางกลุ่มในประเทศจะต้องได้สิทธิพิเศษด้วย ในเมื่อเป็นคนมาเลเซียด้วยกันแท้ๆ ส่วนไทยก็หันมาใช้นโยบายในลักษณะที่ว่า ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน แล้วแนวคิดนี้ไทยก็แบ่งความเท่าเทียมกันเนี่ยไปถึงต่างด้าวที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วย เผื่อแผ่ไปถึงประเทศข้างเคียงด้วย จนถึงวันนี้เป็นยังไงครับนโยบายของไทยกับมาเลเซีย นโยบายภูมิบุตรก็คือนโยบายที่ให้สิทธิพิเศษกับลูกหลานหรือบุตรคนมาเลเซีย อย่างเช่นสิทธิพิเศษในการศึกษาในการรักษาพยาบาล สิทธิและโควต้าในการรับราชการในการทำงานต่างๆ รวมถึงสิทธิการช่วยเหลือจากรัฐบาลด้วย เพราะรัฐบาลมาเลเซียมองว่าถึงที่สุดแล้วถ้าประเทศมีภัยคนที่จะปกป้องประเทศมาเลเซียก็คือคนมาเลเซียที่เป็นเชื้อสายมาเลแท้ๆนี่แหละ ไม่ใช่คนที่มีเชื้อสายอื่น เพราะสุดท้ายคนเหล่านี้ก็จะหนีออกจากมาเลเซียเมื่อยามบ้านเมืองมีภัย ส่วนไทยใช้นโยบายที่ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันจนถึงขนาดที่ว่าบางคนอยากให้ต่างด้าวมีสิทธิ์ออกเสียงในบอร์ดประกันสังคมด้วยซ้ำไป เราใช้ความเท่าเทียมกันชนิดที่ว่าฟุ่มเฟือยมาก ฟุ่มเฟือยขนาดไหนรู้ไหมครับ โรงพยาบาลตามแนวชายแดนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าโรงพยาบาลแห่งนี้รับคนไข้ได้วันละ 1,000 คน ใน 1,000 คนนั้นมันเป็นต่างด้าว300 คน คนไทยมาคนที่ 1,001 คนไทยก็จะไม่ได้สิทธิ์นะครับ ก็จะต้องไปรักษาวันถัดไป ทำไมเราไม่ใช้นโยบายว่าคนไทยต้องมาก่อนล่ะครับ ถ้าคิวจากคนไทยเหลือต่างด้าวถึงจะได้สิทธิ์ต่อไป แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ อย่างเช่นถ้าคุณมีลูกเรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยมในพื้นที่หนึ่ง แล้วในโรงเรียนเนี้ยมีต่างด้าวมาสมัครด้วย โรงเรียนต้องการรับเด็ก100คนอย่างเงี้ย ใน100คนเนี่ยมันเป็นเด็กต่างด้าวสัก30คนเงี้ย ลูกคุณมาคิวที่101ลูกคุณก็จะถูกตัดสิทธิ์ออกไป ทำไมเราไม่ใช้ว่าให้คนไทยก่อน ถ้าเหลือจากคนไทยต่างด้าวค่อยได้สิทธิ์ต่อไป มันน่าคิดนะครับ ทุกวันนี้เราต้องมาอุ้มเด็กรหัส G เนี่ย เด็กต่างด้าวแสนกว่าคน เป็นเงินหลายหมื่นล้าน กับการรักษาพยาบาลอีกปีหนึ่ง 2,564 ล้านบาทต่อปี นี่คือเงินที่เราต้องเสียไปกับการรักษาต่างด้าวแบบฟรีๆ ต่างด้าวที่มาหาหมอแล้วไม่มีเงินจ่าย เราคนไทยในฐานะที่เป็นคนเสียภาษีเราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆเหรอครับ เราจะเอาแต่ความเท่าเทียมกันอย่างนี้จริงๆเหรอ เท่าเทียมกันแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้เสียภาษีให้ประเทศเราเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยก็มาหาหมอ เอาลูกมาเรียนภาษีไม่ต้องจ่าย ได้สิทธิ์ได้คิวทุกอย่างเหมือนคนไทย เราจะอยู่กันแบบเท่าเทียมอย่างนี้จริงๆเหรอครับ